กับข้าวเสร็จแล้วจ้า
ทำไมวันนี้กับข้าวเยอะจังเลยคะ
พ่อบอกว่าวันนี้จะกลับบ้าน
ผมคิดถึงพ่อจัง ทำไมพ่อไม่ค่อยกลับบ้านเลยอะครับ
พ่อเขาไปเปิดบริษัทที่ต่างจังหวัด งานคงยุ่งแหละ
ทำไมต้องไปด้วย หนูอยากให้พ่ออยู่กับเรามากกว่า
พึ่งกับนายต้องเข้าใจนะลูก พ่อเขาพยายามทำงานหนักเพื่อเรา นั่นพ่อมาแล้ว
น้อง แล้วนี่จะทำกับข้าวอะไรเยอะแยะ ตอนฉันออกไปทำงานข้างนอกอะกินเปลืองแบบนี้ปะเนี่ย
ไม่เลยจ้ะ แต่เห็นวันนี้พี่จะกลับ ก็เลยทำกับข้าวที่พี่ชอบเอาไว้รอ
แล้วไป อย่าให้รู้นะว่าใช้จ่ายสิ้นเปลืองอะรู้เอาไว้ด้วยว่าตอนนี้บ้านเรากำลังลำบาก
เข้าใจจ้ะ ฉันจะพยายามประหยัดนะ อ้าวยังไม่มีน้ำเลย นายไปช่วยแม่เอาน้ำหน่อยไป
ครับ
ไม่ต้อง มันไม่ใช่หน้าที่ของเรา มันเป็นหน้าที่ของผู้หญิง ปล่อยให้แม่กับน้องไปทำนู่น อ้าวพึ่ง จะนั่งบื้ออยู่ทำไม รีบไปช่วยแม่สิ
ค่ะ
นี่ฉันออกไปทำงานข้างนอกเหนื่อยแทบตาย เธออยู่บ้านสบายๆอ่ะ เรื่องแค่นี้สอนลูกไม่ได้เหรอ
ขอโทษจ้ะพี่
เป็นไงบ้างนายลูก
เหนื่อยอยู่ครับ
งั้นกินเยอะๆ
อ่ะเงินของเดือนนี้ใช้จ่ายให้มันประหยัดประหยัดล่ะ
จ้ะพี่
สวัสดีค่ะพ่อ
นี่ก็อีกคนแทนที่จะเรียนใกล้ๆบ้านก็เสือกกระสนไปเรียนสักไกลคิดว่าฉันเป็นเครื่องผลิตเงินให้แกผ่านได้ไม่จำกัดเหรอ
น้องเสื้อที่แกใส่แกรีดหรือยังพรุ่งนี้ฉันมีนัดที่โรงพยาบาลนะแกอย่าลืมนะยะ
เออกำลังจะรีดค่ะ
โอ้ยทำอะไรชักช้าอืดอาด สะใภ้บ้านเนี่ยมันทำอะไรไม่เคยได้ดั่งใจฉันเลย จำไว้นะที่แกอยู่สุขสบายทุกวันเนี่ยก็เพราะลูกชายฉัน
หนูไม่ชอบให้พ่อกับย่าทำกับแม่แบบนี้เลยค่ะ
พวกเขาก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
เมื่อก่อนแม่เคยทำงานบริษัทไม่ใช่เหรอคะ แล้วทำไมแม่ต้องลาออกมาด้วยล่ะ
พ่อเขาอยากให้แม่อยู่บ้านเลี้ยงลูก แล้วก็ดูแลคุณย่าน่ะ
แต่ทุกวันเนี้ยพ่อให้เงินแม่ใช้เดือนละ3,000เองนะคะ ไหนจะค่าอาหาร ค่าของ แม่แทบจะไม่มีเงินใช้ส่วนตัวแล้วนะ
ไม่เป็นไรหรอก แม่ชินแล้วล่ะ พึ่งไม่ต้องเป็นห่วงนะลูก
พึ่ง ตอนนี้แกอยู่ปี3เลยใช่ไหม
ค่ะพ่อ
งั้นแกก็รู้ไว้บ้านของเรากำลังจะล้มละลาย ปีสุดท้ายแกก็หาเงินเรียนต่อเองก็แล้วกัน
แล้วผมล่ะครับพ่อ
ของนายพ่อเตรียมเงินสำรองไว้ให้แล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะลูก
แล้วพ่อไม่เตรียมมาให้หนูบ้างเหรอคะหนูก็เป็นลูกพ่อเหมือนกันนะ
นี่แกกำลังอิจฉาพี่แกอยู่เหรอโตขนาดนี้ไม่รู้จักขวนขวายเลี้ยงดูตัวเองมั่งฉันต้องทนทำงานหนักเลี้ยงแกตั้งกี่ปี อย่างนี้ยังไม่พอใจอีกเหรอ
ถ้าลำบากมากเขาไม่ต้องเรียนต่อเป็นผู้หญิงจะเรียนไปสูงๆทำไม
นั่นน่ะสิฉันบอกให้ลาออกตั้งนานแล้วยังดื้อด้านอยู่ได้ฉันยังไม่อยากเสียเงินให้กับแกแล้ว
เข้าใจแล้วค่ะ ต่อไปหนูจะหาเงินเรียนเอง
แม่พอจะมีเงินเก็บอยู่บ้างพึ่งเอาไปใช้เป็นค่าเทอมนะลูก
ไม่เป็นไรค่ะแม่ เดี๋ยวหนูจะลองหางานพิเศษทำดูนะคะ
เอาไปเถอะลูกอย่าไปทำงานให้มันลำบากเลย
หนูขอลองพยายามเองก่อนนะคะแม่ ถ้ายังไงหนูจะขอความช่วยเหลือจากแม่นะ
งั้นก็ได้จ้ะแต่มีอะไรต้องรีบบอกแม่นะ
นี่พึ่ง เราเห็นคาเฟ่แถวมอเขารับพนักงานเสิร์ฟอยู่นะ ลองดูไหม
ขอบใจนะ แต่ว่าเพื่อนแนะนำงานสอนพิเศษมาว่าจะลองดูก่อน
อืม ก็ดีนะ พึ่งเองก็ชอบติวให้เพื่อนอยู่บ่อยๆ อธิบายก็เข้าใจง่าย น่าจะสอนได้ดี
พี่โอนค่าเรียนให้แล้วนะ ผลการเรียนของริวอ่ะดีขึ้นมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ครูพึ่งสอนเก่งมากเลยครับแม่ ผมชอบเรียนกับครูพึ่งมากเลย
เดี๋ยวปีหน้าวีวีจะขึ้นม.1 แล้ว ยังไงก็ฝากครูพึ่งติวอีกคนนึงนะคะ
ยินดีมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
กว่าจะโผล่หัวมาแต่ละที แล้วนั่นพาใครมาเนี่ย
นี่พลอยแฟนของหนูเองค่ะ
ฮะ แทนที่จะมีแฟนเป็นผู้ชายดีๆดันมีแฟนเป็นผู้หญิงไม่เข้าท่าจริงๆ
หาผัวดีๆไม่ได้เหรอถึงต้องมาคบผู้หญิงด้วยกันเดี๋ยวก็ไปกันไม่รอดหรอก
ความรักไม่จำกัดเพศหรอกนะคะพลอยน่ารักแล้วก็นิสัยดีมาก คุณย่ากับพ่อลองเปิดใจหน่อยเถอะ
ไม่เอาอย่า พวกฉันไม่เปิดจงเปิดใจอะไรหรอก
ไหนว่าเรียนจบแล้วว่าจะหางานดีๆทำแล้วนี่ยังรับจ้างสอนพิเศษอีกเหรอแล้วจะไปพอกินอะไร
นั่นสิ เสียแรงเรียนจบมาซะสูง เวลาใครถามว่าหลานสาวทำอะไร ฉันน่ะอายจนไม่กล้าตอบเลย
แล้วงานสอนพิเศษมันน่าอายตรงไหนคะ มันก็เป็นอาชีพเหมือนกันนะ
ไม่ต้องมาเถียง งานแกมันหลักลอยไม่มั่นคง แทนที่จะสมัครงานบริษัทดีๆซะ
แกนี่เป็นความอับอายของวงตระกูลจริงๆ คนที่ฉันหวังพึ่งได้คงมีแต่ลูกชายคนเดียวหรอกมั้ง
พี่ชายแกมันรักดี ถึงได้เลือกเรียนวิศวะตามใจพ่อ แกก็หัดเอาอย่างพี่ชายแกบ้างนะ
ขอโทษนะคะ ที่ไม่เคยทำอะไรได้ดั่งใจสักอย่าง
พึ่ง พึ่ง ใจเย็นก่อนสิ
พึ่ง จะกลับเลยเหรอ ไม่อยู่ค้างสักคืนละลูก
ไม่เอาหรอกค่ะ อยู่ไปเขาก็ไม่ต้อนรับ เดี๋ยวหนูกับพลอยกลับเลยดีกว่า
ใจเย็นๆก่อน อย่าโกรธพ่อกับย่าเขาเลยนะลูก
หนูไม่โกรธหรอกค่ะแม่ แค่น้อยใจมากกว่า พ่อกับย่าไม่เคยสนเลย ว่างานสอนพิเศษของหนูจะหาเงินให้หนูเรียนจนจบ แล้วรถของหนูก็ซื้อมาด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเองทั้งนั้น ต่อให้หนูจะอธิบายยังไง ย่ากับพ่อก็ไม่เคยรับฟังอยู่ดี เขาไม่เคยภูมิใจในตัวลูกคนนี้สักอย่าง ไว้เดี๋ยวหนูมาเยี่ยมแม่ใหม่นะคะ มาตอนที่พ่อกับย่าไม่อยู่แล้วกัน แม่ก็ดูแลตัวเองดีๆนะ ไปเถอะพลอย ไปก่อนนะคะแม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันก่อนเราไปเที่ยวกับที่บ้านมา เจอบริษัทพ่อพึ่งพาพนักงานไปเอาท์ติ้งจัดกับคณะใหญ่เลยนะ
ฮะ ไม่น่าใช่หรอกมั้ง บริษัทพ่อเราอะขาดทุนอยู่ ไม่น่ามีเงินไปเที่ยวที่ไหนได้นะ
นี่ไง เพจของรีสอร์ทยังลงรูปขอบคุณอยู่เลยนะ ในโพสต์เราเห็นพ่อพึ่งเอาเฟซตัวเองมากดไลค์ด้วย ลองเข้าไปดูสิ
ไหนว่าบ้านเรากำลังลำบาก บริษัทกำลังล้มละลายไง ทำไมพ่อถึงไปเที่ยวบ่อยแบบนี้อะ
ตอนอยู่รีสอร์ทเราเห็นพ่อพึ่งสนิทกับผู้หญิงคนนี้แปลกๆนะ ควงไปไหนมาไหนตลอดเลย
เฮ้ย แฟนของผู้หญิงคนนั้นเรียกพ่อเราว่าที่รักด้วยอะ ที่แท้พ่อเขาก็หลอกพวกเรามาตลอดเลย แม่
มีอะไรเหรอลูก
แม่คะ หนูมีอะไรจะบอก แต่ว่าทุกคนต้องทำใจดีๆไว้นะ
เรื่องอะไรเหรอลูก ทำไมต้องทำหน้าเครียดแบบนั้นด้วย
ที่ผ่านมาที่พ่อไปทำงานต่างจังหวัดนานๆจะกลับบ้านที ความจริงแล้ว พ่อเขาไปมีครอบครัวใหม่ค่ะ
ฮะ อะไรนะ
ถ้าไม่เชื่อ แม่ก็ลองดูนี่สิคะ เนี่ยค่ะ แม่ฟ้องหย่ากับพ่อเถอะนะคะ แล้วก็ฟ้องผู้หญิงคนนั้นด้วย รู้ทั้งรู้ว่าเขามีครอบครัวแล้ว ก็ยังจะมาทำลายครอบครัวคนอื่นเขาอีก
แม่ทำไม่ได้หรอกลูก
ทำไมล่ะคะแม่
ช่วงนั้นบริษัทพ่อขาดทุนอย่างหนัก พ่อเขาบอกว่ากำลังจะล้มละลาย เลยให้แม่ทำเรื่องหย่าเอาไว้ เพื่อกันทรัพย์สินไม่ให้โดนยึดไปด้วย
บริษัทล้มละลายที่ไหนล่ะ พ่อโกหกพวกเรามาตลอด บริษัทเรายังอยู่ดี เขาเอาเงินไปเที่ยวเล่นฟุ่มเฟือย แถมยังปล่อยให้พวกเราอดๆอยากๆเนี่ยนะ แม่ ในเมื่อพ่อเขาใจดำทำกับพวกเราขนาดเนี้ย แม่อย่าฝืนอยู่ต่อไปเลยนะคะ พี่นาย อย่าบอกนะว่าพี่รู้เรื่องนี้อยู่แล้วอะ
จะบ้าเหรอ ฉันก็เพิ่งรู้เรื่องตอนที่แกพูดเมื่อกี้นั่นแหละ ถ้าฉันรู้ก่อน ฉันจะไม่บอกแม่ได้ไง ฉันรู้นะว่าที่ผ่านมาพ่อสอนฉันยังไงบ้าง ถึงจะถูกปลูกฝังมาแบบผิดๆ แต่ฉันก็รักแม่เหมือนกัน ถ้ารู้ความจริงตั้งแต่แรกนะ ฉันคงไม่เข้าข้างพ่อที่มาทำให้แม่เสียใจหรอก
ฉันขอโทษนะ ที่ฉันเผลอระแวงพี่อะ
ต่อไปครอบครัวของเราก็จะเหลือ3คนแม่ลูกแล้วนะ เรากลับไปอยู่บ้านเก่ากันเถอะ
บ้านของแม่ที่พี่ปิมหลานสาวแม่อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
หนูจะตั้งใจทำงานเก็บเงิน แล้วก็ผ่อนบ้านให้พวกเราได้อยู่กันนะคะ
ผมก็จะรีบหางานมั่นคง และจะดูแลพวกเราเองครับ
รู้ไหมว่าพ่อของลูกเป็นทั้งรักแรกและแฟนคนแรกของแม่เลยนะ เราอยู่กินกันมานาน ตลอดชีวิตของแม่ก็มีเขาคนเดียวนี่แหละ ที่เป็นโลกทั้งใบ เสียดายเวลาที่อยู่ด้วยกันมา ตอนจะไปแม่กลับเอาอะไรติดตัวไปไม่ได้สักอย่าง แม้กระทั่งความรักของเขา ยังไม่เหลือให้แม่เลย
พึ่งเล่าให้ฉันฟังหมดแล้ว กลับมาอยู่บ้านเรานะป้าหน่อง
น้องทำไมไม่อยู่บ้าน เก็บข้าวของย้ายออกไปไหน
แม่ไม่รู้หรอคะ ว่าลูกชายแม่ทำอะไรกับหนูไว้บ้าง
ทำอะไร แม่ไม่เห็นรู้เรื่องเลย น้องจะทิ้งแม่ไปไหน แล้วใครจะพาแม่ไปหาหมอ นี่มันก็ใกล้วันนัดแล้วนะ ไม่ห่วงแม่หรือไงอ่ะ
อย่าใจอ่อนนะคะป้าหน่อง แม่สามีป้าก็เหมือนกันนั่นแหละ มีรูปตอนไปเที่ยวกับลูกชาย แล้วก็ลูกสะใภ้คนใหม่ด้วยซ้ำแสดงว่ารู้มาตลอดนะสิว่าลูกชายของตัวเองมีชู้ แต่ก็ยังสนับสนุนอยู่ แหม ยังทำเนียนใช้งานฟรีๆอยู่ตั้งนาน หน้าด้านจริง ถ้าอยากไปหาหมอมากอ่ะ ก็ให้ลูกชายสุดที่รักไปส่งสิ ก็มันกล้าทำกับเราแบบเนี้ย ทีหลังป้าก็อย่าใจอ่อนให้พวกมันละกัน
นี่ ต้องให้ฉันมาตามถึงที่เลยเหรอทำไมไม่กลับไปทำหน้าที่ของตัวเอง
นี่ยังกล้ากลับมาอีกเหรอ ลุงยังมีจิตสำนึกของความเป็นคนอยู่ไหมอะ
แกยุ่งอะไรด้วย
ทำไมฉันจะยุ่งไม่ได้ ก็นี่มันเรื่องของป้าฉัน ลูกเมียก็ทิ้งๆขว้างๆแม้แต่แม่แก่ๆของลุงยังไม่อยากดูแลเองเลย ถึงหลอกใช้ป้าฉันปฏิบัติลุงกับแม่เหมือนคนใช้อยู่ได้
ฉันไม่อยากเถียงกับแกหรอก ไปน้องกลับบ้านกับฉัน
ฉันไม่กลับ พี่นั่นแหละที่ต้องกลับไป พี่แอบไปคบกับคนอื่นตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉันอุตส่าห์อดทนก้มหน้าทำทุกอย่างเพื่อพี่ แต่ดูสิ่งที่พี่ทำกับฉันสิ เห็นฉันยอมเข้าหน่อย พี่ก็คงมั่นใจสินะ ว่าฉันเป็นของตาย จะทำอะไรกับฉันก็ได้
น้อง
หลอกให้ฉันจมปากอยู่กับพี่ตั้งนาน แต่ฉันจะไม่ยอมโง่อีกต่อไป อยากได้คนใช้มากนักใช่ไหม ก็ไปให้เมียใหม่พี่ทำแทนสิ
เออ ไปกลับก็ช่างหัวแกสิ ฉันไม่ง้อหรอกเว้ย
ทางนี้ก็ไม่ง้อเหมือนกัน จะไปไหนก็ไปไป แล้วก็ไม่ต้องกลับมาให้เห็นหน้าอีกนะ
ดูอะไรอยู่คะพี่ปิม
ก็ส่องเฟซไอ้พวกชั่วนี่ไง คนแบบนี้ยังมีความสุขได้ยังไงก็ไม่รู้ เมื่อไหร่มันจะได้รับกรรมสักทีก็ไม่รู้
ถ้าเขาอยากมีครอบครัวใหม่มาก ก็ปล่อยเขามีความสุขอยู่ด้วยกันไปเถอะ คนแบบนี้ตายไปก็ไม่พ้นนรกหรอก รอไปใช้เวรใช้กรรมในนั้นละกัน ไม่ต้องไปสนใจเขาหรอก เสียเวลาเปล่าๆ เราแค่ move on มีความสุขได้ก็พอแล้ว
แหม ไม่คิดว่าคำพูดนี้จะออกมาจากปากป้านะ move on ได้แบบนี้ก็ดีแล้วแหละ
ใช่ค่ะ พอแม่ทำใจได้นะก็หันมาดูแลตัวเอง ดูสิ ตอนนี้แม่สวยเชงขึ้นเยอะเลย
สวยๆแบบเนี้ยมีหนุ่มที่ไหนมาจีบหรือเปล่าครับเนี่ย ผมห่วงนะ
พี่เห็นนะเฮียบอยตามจีบแม่เราอยู่ แล้วก็มีการชวนไปกินข้าวด้วยกันด้วยนะ
ปริม แกก็พูดไปเรื่อย ชีวิตของแม่มีลูกๆ แล้วก็มีปิมอยู่ด้วย ตอนนี้มีความสุขมาก แม่ไม่ต้องการอะไรแล้วละจ้ะ
พวกเราอะรักแม่มากเลยนะคะ
ผมก็รักแม่เหมือนกันนะครับ